ยุคนี้อะไรก็สะดวกไปหมด เพราะมี AI ช่วยหลายอย่าง AI วาดภาพ AI แชทบอทให้คำแนะนำ และถ้าเราใช้มันเพื่อพูดคุยกับคนตายล่ะ เจ้าเด็กน้อยเบนและไลล่าเป็นเด็กที่นิสัยดี จนกระทั่งพ่อแม่ของพวกเขาเสียชีวิต ฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการพวกเขาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาในฐานะครู ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา แต่พวกเขาทำให้งานของฉันกลายเป็นเรื่องยาก ทุกช่วงเวลาของทุกวันที่ทำงาน ฉันต้องจัดการเด็กน่ารักสองคนนี้ที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดในชั่วข้ามคืน เพราะพวกเขาไม่มีวิธีการจัดการกับบาดแผลทางจิตใจที่พวกเขากำลังเผชิญอย่างดีพอ และฉันรู้สึกแย่เพราะไม่ว่าฉันจะเครียดแค่ไหน พวกเขาก็คือคนที่สูญเสียพ่อแม่ไป พวกเขาคือคนที่ทุกข์ทรมานจริงๆ เบนและไลล่าค้างคืนที่บ้านป้าเมื่อวันที่มันเกิดเรื่องขึ้น มันเป็นวันครบรอบวันเกิดของแม่ เด็กๆจึงใช้เวลากับป้าในขณะที่พ่อและแม่ของเขาออกเดทกัน แต่เมื่อป้าของพวกเขาไปส่งพวกเขาในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอพบว่าประตูของพวกเขาเปิดกว้าง และเมื่อเธอเดินขึ้นไปชั้นบน ก็พบว่าพ่อและแม่ของเขาเสียชีวิตแล้ว จากคำให้การของตำรวจปรากฏว่า แม่ของพวกเขาถูกแทงซ้ำหลายร้อยครั้ง และคอของพ่อก็ถูกเชือด มันน่าสยดสยองอย่างไม่น่าเชื่อ และทำให้ทั้งเมืองของเราตกอยู่ในอันตราย ไม่มีผู้ต้องสงสัยหลังจากที่ผ่านไป3 เดือน และไม่มีความหวังที่แท้จริงในการฝ่าวงล้อมโดยปราศจากปาฏิหาริย์ ผู้คนจำนวนมากกังวลว่าฆาตกรจะลงมืออีกครั้งหรือไม่ ป้าของพวกเขาดูเป็นคนดี แต่เธอก็มีท่าทีต่อต้านทุกครั้งที่พูดคุยกับทางโรงเรียน แม้ว่าพวกเราจะพยายามช่วยก็ตาม ฉันเข้าใจดีหลังจากที่พวกเขาได้ผ่านอะไรมา และด้วยสายตาที่ทุกคนมองพวกเขา เธอก็เป็นเพียงผู้ปกป้องเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีเธอคอยช่วยอีกทาง ก็ยากที่จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อช่วยพวกเขา โดยปกติเมื่อเด็กทำตัวแบบนี้ วิ่งรอบห้องเรียน ฉีกการบ้าน พูดคุยในชั้นเรียนตลอดเวลา อย่างน้อยฉันก็โทรหาผู้ปกครองได้ และแม้ว่าพวกเขาจะแย่ก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ แต่ป้าของพวกเขาก็โศกเศร้ามากๆพอกับพวกเขา และเธอก็ทำงานหนักจนเกินไป ดังนั้นฉันจึงคิดสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม ฉันเคยลองใช้ AI Chatbot ให้คำปรึกษาเจ้าหนึ่ง ฉันเลยคิดว่าถ้าฉันไม่สามารถพูดคุยกับพ่อแม่ที่แท้จริงได้ ฉันจะให้ AI ลองช่วยเรื่องนี้ดู ฉันต้องการคุยกับผู้ปกครองของนักเรียน แต่พวกเขาเสียชีวิตแล้ว คุณช่วยฉันติดต่อพวกเขาได้ไหม ฉันพิมพ์ลงในพรอมต์แชทบอท ในฐานะโมเดลภาษา AI แชทบอท ฉันไม่สามารถช่วยติดต่อกับคนตายได้ หลายวัฒนธรรมมีทฤษฎีเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตาย แต่ณจุดนี้ฉันไม่รู้มันเลย มันเขียนกลับและปฏิเสธความช่วยเหลือ ฉันหมายความว่าถ้าฉันถามคุณ คุณจะทำตัวเหมือนคุณเป็นพ่อแม่ของพวกเขาได้หรือไม่ และตอบฉันอย่างสมเหตุสมผลว่าพวกเขาจะพูดอะไรในบทสนทนาของผู้ปกครอง ฉันทำได้ คุณจะต้องให้ตัวอย่างการพูดของพวกเขาแก่ฉัน ฉันรู้สึกหมดหนทางไปชั่วขณะ แต่ฉันก็ฉุกคิดขึ้นได้ ฉันรู้ว่าแม่ของพวกเขาเล่น Facebook ดังนั้นฉันจึงค้นหาเธอ โดยคิดว่าน่าจะได้ตัวอย่างการเขียนของเธอ แน่นอนว่าฉันสามารถค้นหาโพสต์บางโพสต์ที่ฉันคิดว่าบ่งบอกถึงวิธีการพูดของเธอได้อย่างสมเหตุสมผล ฉันได้ก๊อปปี้โพสต์ยาวของเธอที่โพสต์เกี่ยวกับทริปฤดูร้อนที่ดิสนีย์แลนด์และอื่นๆอีกมากมาย แต่สำหรับพ่อของพวกเขา ฉันไม่สามารถหาได้มากนัก สิ่งเดียวที่ฉันมีก็คือบันทึก 2-3 ฉบับที่เขาส่งไปพร้อมกับเด็กๆที่โรงเรียน ดังนั้นฉันจึงป้อนข้อมูลทั้งหมดนี้ลงในแชทบอทและหวังว่าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด จริงๆแล้วฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมากขนาดนี้ แต่ลองดูก็ได้ อะไรก็ได้ที่จะช่วยเด็กเหล่านั้น และหลังจากนั้นเพียงชั่วครู่ มันก็เขียนกลับมา
โรส ฉันดีใจที่คุณติดต่อมา เด็กๆเป็นยังไงบ้าง นี่เอมิลี่
ฉันสูดลมหายใจและเตือนตัวเองให้ระงับความไม่เชื่อ ท้ายที่สุด สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆก็คือข้อมูลเชิงลึก ว่าฉันจะช่วยเบนและไลล่าได้อย่างไร ตอนนี้พวกเขากำลังดื้อจริงๆ เบนไม่สามารถนั่งประจำที่ได้ และไลล่าก็ฉีกงานที่ฉันให้เธอ ทั้งคู่พูดคุยกันในชั้นเรียนตลอดเวลา ส่งเสียงดังและร้องไห้หนักมาก ฉันลังเลที่จะลงโทษมาตรการทางวินัยใดๆ เนื่องจากสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่
ฉัน เธอพาพวกเขามาได้ไหม มีบางอย่างที่ฉันอยากจะพูดกับพวกเขาก่อนที่พ่อของพวกเขาจะกลับบ้าน
ฉันไม่สามารถพาพวกเขามาที่นี่ได้ เรากำลังคุยกันทางออนไลน์ ฉันแน่ใจว่าพวกเขาปลอดภัยที่บ้านป้า อย่างไรก็ตาม
อย่างไรอะไร ผู้หญิงเลวทรามคนนั้น ฉันเกลียดเธอ
อะไรนะ
นี่คือสิ่งที่เธอต้องการมาโดยตลอด ฉันควรจะรู้ตั้งแต่ตอนที่ฉันปล่อยให้เธอจับเด็กๆ เธอจะไม่ปล่อยพวกเขาไป
จากทุกสิ่งที่ฉันได้เห็นเธอพยายามอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าเธอไม่สามารถแทนที่คุณได้ และฉันแน่ใจว่าเธอก็เสียใจเช่นกัน แต่เธอก็ดูแลลูกๆของคุณเช่นเดียวกับที่ใครๆคาดหวังในสถานการณ์เช่นนี้ ฉันพิมพ์ตอบ บทสนทนานี้ให้ความรู้สึกเกินจริงมากกว่าที่ฉันคิด และพูดตามตรงว่าฉันรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ฟังนะ ฉันแค่อยากคุยกับลูกๆก่อนที่สามีฉันจะกลับบ้าน มันสำคัญนะคุณโรส นี่มันเกินจริงไปหน่อย ขอบคุณเจ้า AI Chatbot ได้โปรด คุณโรส ทำไมทุกคนถึงกีดกันลูกของฉันจากฉัน คุณไม่มีสิทธิ์ เธอได้ยินฉันไหม ฉันเป็นแม่ของพวกเขา และฉันต้องการให้คุณพาลูกๆของฉันมาหาฉัน ถ้าคุณไม่ทำ ฉันสาบานว่าฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ฉันจะโทรหาโรงเรียนและคณะกรรมการของโรงเรียน คุณจะไม่ได้รับงานสอนอีกเลย ฉันคิดว่าฉันใช้งานเจ้า AI Chatbot ไม่ได้ละ ฉันพิมพ์ไปอย่างนั้น ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทิ้งฉันไว้ตามลำพังกับเขา เขาเปลี่ยนไป และฉันอยู่คนเดียวกับเขา เขาเป็นปีศาจ คุณโรส มีบางอย่างเปลี่ยนไปในตัวเขา และฉันก็ทนไม่ได้ที่จะอยู่ใกล้เขา เขาทำให้ฉันหวาดกลัวตลอดเวลา มันเหมือนกับความดีทั้งหมดในตัวเขาได้ตายหายไปแล้ว ฉันต้องคุยกับลูก ทำไม ทำไม ทำไมไม่มีใครให้ฉันดูลูกเลย ดูที่ AI สิ ฉันป้อนงานเขียนของพ่อแม่เหล่านี้ให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ช่วยฉันคิดเกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือพวกเขา เพราะพวกเขากำลังลำบากจริงๆ ในการปรับตัวให้เข้ากับการเสียชีวิตของพ่อและแม่ ฉันไม่ได้มองหาการสวมบทบาทที่น่าสยดสยองนี้ เสียชีวิต ตาย ตาย นั่นคือสิ่งที่ฉันเป็นเหรอ คุณโรส ไม่นะ เขากำลังมา พ่อของพวกเขาเหรอ จากบันทึกที่ฉันให้ไว้ คุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะ ฉันหมายความว่าถ้าคุณสามารถรับอะไรได้จากข้อมูลที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันในสิ่งนี้ และทันใดนั้น ฉันก็รู้ได้ว่า ฉันไร้สาระแค่ไหน ฉันไม่ควรโต้เถียงกับแชทบอทเกี่ยวกับข้อความที่มันสร้างขึ้น มันเป็นเพียงคำและวลีที่สำรอกผิดเพี้ยนจากการฝึกเครือข่ายประสาทของมัน
นี่คือใคร คุณกำลังทำอะไร
ฉันนิ่ง ไม่ตอบ แต่แชทบอทยังคงเพิ่มข้อความ
คุณโรส คุณกำลังพูดอยู่กับพ่ออยู่ตอนนี้ นำลูกๆของผมมา คุณไม่ต้องการทำให้ผมโกรธใช่ไหม
เอ๊ะ หรือว่าพวกเขาป้อนข้อความมาจากในนรกจริงๆ ฉันปิดแล็ปท็อปแล้วเดินลงไปข้างล่างเพื่อรินไวน์ให้ตัวเองสักแก้ว จริงๆแล้วฉันรู้สึกประหม่าเล็กน้อย มันเป็นวันที่ยาวนานมากที่ต้องจัดการกับเด็กสองคนนั้น และพยายามทำให้ชั้นเรียนเป็นไปตามแผนการสอน และตอนนี้ฉันก็เอาแชทบอทมาเลียนแบบปีศาจ ฉันทำอะไรกับชีวิตของฉันเนี่ย เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ การสอนเป็นงานที่เครียดสุดๆ และเรามักจะเอามันกลับบ้าน มันน่าจะเกิดจากเมื่อเราสอนเด็กเหล่านี้ เราใช้เวลาทั้งวันในการควบคุมพวกเขา แต่พวกเขายังเด็ก ดังนั้นตลอดเวลาที่เราสอนเขา คุมเขา เราก็เลยเครียด ตอนนี้เราต้องพักสมองบ้างละ ฉันกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ลามิเนตในห้องครัวของฉัน จิบไวน์จากแก้ว ขณะที่ไฟเริ่มกระพริบ
ลูกๆของผม
เสียงคำรามดังขึ้นจากชั้นบน พร้อมกับเสียงโห่ร้องดังจากห้องทำงานของฉัน ทันทีได้ยินเสียงนั้น ไฟดับ ฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จู่ๆทั้งบ้านก็เต็มไปด้วยเสียงที่ดัง และเสียงฝีเท้าที่หนักย่ำลงที่พื้น แก้วของฉันกระเด็นออกจากมือไป ไวน์หกเลอะทั่วเสื้อผ้าของฉัน เป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด ฉันรีบวิ่งไปที่ประตูหลัง วิ่งชนเก้าอี้ที่ไม่ควรจะขวางทาง และล้มลงกับพื้น มีคนอยู่ในบ้านของฉัน และฉันต้องรีบออกไป จู่ๆ หัวฉันก็โผล่ลงกับพื้น และรู้สึกเหมือนว่ามีใครกำลังจับท้ายทอยและดึงฉันขึ้นไป ปอดของฉันเต็มไปด้วยอากาศที่เย็นจัด มันหนาวมาก และเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม
ลูกๆของผม เจ้าจะต้องพาพวกมันมาหาข้า
เสียงปีศาจคำราม ฉันตะโกนจนสุดเท้าและดึงตัวเองผ่านประตู เลมองไปข้างหลังเห็นเงามืดที่รายล้อมด้วยเงาดำที่ดูเหมือนเปลวไฟและดวงตาสีแดงฉาน
ลูกของผม
เขาคำราม ทันทีที่ฉันออกไปข้างนอก ไฟก็สว่างขึ้นอีกครั้ง ฉันยืนอยู่ที่นั่นไม่กี่นาทีด้วยความตกตะลึง นั่นเพิ่งเกิดขึ้นจริงๆเหรอ หรือฉันประสาทหลอนไปเอง หลังจากที่หายใจได้ไม่กี่นาที ฉันก็รู้สึกตัวว่าเพื่อนบ้านคงเห็นฉัน และมีบางอย่างผิดปกติ ฉันแอบมองทางหน้าต่าง เก้าอี้สองตัวถูกล้มทับ และตู้เปิดออกทั้งหมด แต่ฉันไม่เห็นหลักฐานใดๆของสิ่งมีชีวิตที่เป็นเงานั้น ถึงกระนั้นฉันก็ลังเลที่จะก้าวกลับเข้าไปในบ้านของตัวเอง ดังนั้นฉันจึงได้แต่ขึ้นรถและขับไปรอบๆ โดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ฉันดูเละเทะด้วยไวน์ที่กระเซ็นไปทั่วทั้งตัว ฉันไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะกลับบ้านคนเดียว ฉันแวะร้านขายของเสื้อผ้ามือสองราคาถูกเพื่อเปลี่ยนในรถ แน่นอนว่าที่นั่นมีแต่คนมองและขำฉัน แต่ฉันแน่ใจว่านั่นแทบไม่อยู่ในความคิดที่ต้องกังวลเลย หลังจากสิ่งที่ฉันต้องเจอเมื่อครู่ ลึกภายในใจของฉันมีบางอย่างให้ฉันไปดูเบนและไลล่า เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่เป็นอะไร เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับ กับใช้แชทบอทคุยกับคนตาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรอยากจะคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย